สวัสดีครับ ผมอยากจะพาทุกท่านมาฝึกร้องเพลงกันนะครับ ต่อไปนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันที่นี่ครับผม วันนี้คลิปนี้จะพาฝึกเทคนิคตัวนี้ครับ ไม่ต้องสงสัยว่าเทคนิคตัวนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็นำไปใช้ยังไง ขอให้ทุกท่านลองทำตามทำยังไง สมมุติว่าตัวเองกำลังเมาเหล้าเมาเหล้าอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเมาแล้วต้องง่วงนอนด้วย ให้ร้องเหมือนกับว่าเรากำลังเมาเหล้าและก็ง่วงนอน เสียงร้องเป็นแบบนี้ นกน้อยคอยบินมาเดียวดายเมาแล้วก็ง่วง คิดคิดไม่ไหวกังวล ให้มนหรือใจมองเมาแล้วก็ง่วง ร้องแบบนี้ฝึกแบบนี้หลายๆเที่ยวเจ้าเพลงไหนก็ได้นะครับ ลองฝึกดู ฝึกให้คล่องฝึกให้ชิน แล้วคลิปหน้ามาต่อยอดกันว่าจะปรับนำมาใช้ยังไงกันต่อที่นี่ครับผม คลิปที่แล้วผมพาฝึกในเรื่องของการร้องเพลงโดยให้จินตนาการว่าตัวเองกำลังเมาแล้วก็ง่วง นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย สิ่งที่เราได้จากการที่เราจินตนาการและร้องแบบนี้นั่นก็คือเสียงเรามันจะ ล่องลอย ทีนี้หน้าเราก็จะล่องลอย ต่อมาครับเมื่อเรามีความเข้าใจในเรื่องของการทำเสียงเหมือนกับคนเมาแล้ว ตอนนี้ ส่างเมาแล้วส่างเมาแล้ว แต่ยังมีกติกาว่า เสียงยังคงเหมือนกับคนเมาอยู่ เวลาที่ร้องก็จะออกมาเป็น นกน้อยใครบินมาเดียวดายพยายามทำให้คำชัดขึ้น เพราะว่าเราส่างเมาแล้ว นกน้อยใครบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมองทำแบบนี้ครับลองฝึกดู แล้วมาต่อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมจะพามาร้องสองแบบว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร แบบที่หนึ่งคือร้องแบบเราเมาแล้วก็ง่วงนอน แบบที่สองคือเราหายเมา แต่เสียงยังคงเหมือนกับคนเมาอยู่ มันแตกต่างกันอย่างไร มาฟังครับ นี่คือเมาแล้วก็ง่วงนอน นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวล ให้มนหรือไทยมอง และนี่ส่างเมาแต่เสียงยังคงเหมือนคนเมา นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวล ให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตร พยายามทำให้มันชัดขึ้น นี่คือความแตกต่างระหว่างการทำสองอย่าง แล้วนำมาใช้ยังไงติดตามได้ที่นี่คลิปหน้าครับ ทำไมผมถึงให้ทุกท่านฝึกร้องแบบเมาและง่วงนอน แล้วก็มาฝึกร้องแบบหายเมาแต่เสียงยังคงเหมือนกับการง่วงนอนอยู่ ก็เพราะว่าถ้าเราอยากร้องเพลงให้ได้ดีๆ ให้ได้เพราะๆสิ่งแรกที่เราจะต้องเริ่มมี นั่นก็คือการฝึกการสร้างจินตนาการ การฝึกการกำหนดวิธีการในการที่เราจะออกเสียงตามจินตนาการของเรา แล้วแยกแยะความแตกต่าง ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดสิ่งที่เรากำลังจินตนาการ เสียงร้องวิธีการมันแตกต่างกันอย่างไร นี่คือพื้นฐานวิธีการในการที่จะเริ่มฝึกในเรื่องของการสร้างจินตนาการ รวมทั้งเสียงที่มันเกิดขึ้น มันมีความแตกต่างและพัฒนาตามลำดับ และก็คลิปต่อไป ผมจะนำมาใช้ว่าวิธีการที่เราฝึกแบบเมากับแบบหายเมา มาใช้ในการร้องอย่างไร คลิปหน้าติดตามได้ครับ ร้องเพลงให้เก่งขึ้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ารู้ปัญหา รู้วิธีการแก้ไข ไหมผมช่วยหาปัญหา ช่วยหาวิธีการแก้ไข และก็เติมเทคนิคในการร้องให้มีความหลากหลาย แก้ไขได้ตรงจุด รับรองครับ เรียนแล้วร้องเพลงได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สนใจเรียนร้องเพลงสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ Line ID ครูชา Singing หรือที่ Facebook ครูชาสอนร้องเพลง ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว สนใจเรียนร้องเพลงสามารถสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ Line ID ครูชา Singing หรือที่ Facebook ครูชาสอนร้องเพลง แล้วมาเรียนร้องเพลงด้วยกันนะครับ